ไก่อยาก donate แต่ไม่มีตังผมแนะนำผูกบัตรเครดิตกับ LINE Pay แล้ว donate จ่ายด้วย
เรียบร้อยเลย
LINE Pay แค่นี้ก็ donate ได้ยาวๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลือแต่คุยแน่
นั่นไงยาวๆ <laughs> ยาวๆเลยดูอีกทีมึงเหลือแต่แน่น้อง
เมืองสุรินทร์โคตรอร่อยเขียวเพิ่นแนวอุ้มละอิน เยินลี่ยืดเมืองสุรินทร์ แฮ่ปองปองปอง
แฮ่ เฮ้ยกลัวจังเลย ไอ้เหี้ยกลัวฉัดเลยแม่งน้องพี่อย่าเล่นอย่างนี้ทีจะบ้า
แมงงอด
มึงอะแมงงอดอยู่ดีไม่มีเหี้ยอะไรโดเนทแมงงอด
ครับ
เราจะให้ตื่นอีกเราต้องทำยังไง
ก็ต้องดูดสิครับราคาถูกหาซื้อแซง่ายแถมยังดีดจริงไม่มีตาเฟอีนผสม ผมเจอชื่อนักสู้สมัยอยุธยามากครับท่านขุนขจรเกษาเทียมลุงรู้จักไหมครับ
มึงเหรอ อะไรวะคือสุนทรเกษาเจียม
จอห์นวิก ลุ
คุณขจรเกษาเทียมเพราะขุนขจรเกษาเทียมจอห์นวิกเคีย
หลานมาผิด เอตบแอด18
โดนัลอะไรโดนัลอะไร
โดนัลดัก เบียวโคนัน
โคนันพ่อมึงแต่งอย่างนี้อะน้องโดนัลอะไรเหมือนโดนัลอะไร
เซลแมนเขมร เทพบุตรหน่อไม้ดอง
ไม่ใช่ นี่
โดนัลทวม
มึงนั่นแหละโดนัลทวม
ติดเปรี้ยวซะแล้ว
น้องเขามีแต่ชมติดหล่อมึงติดเปรี้ยวพ่อมึงอ่ะมันติดตั้งนานแล้วติดเปรี้ยวอ่ะนะครับ
ครัมหรือทุย
มึงเลย มึงนั่นแหละแต่งทำได้ทุยพูดนะครับสวัสดี
ลาขึ้นหัวหรอคะ เป็นคนไทยแต่คอสเป็นคนเมกาไอชังชาติทำไมไม่แต่งเป็นทักษิณวะไอคนไม่รักชาติ
ผิดอีกแล้วกู
เรื่องภาษีนำเข้า 36% นี่ตกลงจะเอายังครับ
จะขึ้นภาษีโดเนทพวกมึง